สนับสนุนจากสสสนะคะในการนำเอาสัญญาเช่ามาใช้เลือกรถโดยสารสาธารณะเจ็ดสิบสองแห่ง ในระยะการดำเนินงานสามปีเราพบว่ารถโดยสารสาธารณะของจังหวัดพะเยาที่ท้องถิ่นเช่าไปไม่เกิดอุบัติเหตุของการเช่ารถทัศนศึกษาของโรงเรียนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยได้ไง รวมถึงการตระหนัก ตระหนักนะคะในการใช้สัญญาจ้างขนส่งผู้โดยสารเพื่อจะไปเลือกรถทัศนศึกษาที่ปลอดภัยในระดับโรงเรียนให้เกิดความปลอดภัยได้อย่างไรรวมไปนี้เพื่อให้เกิดการเลือกรถโดยสารสาธารณะที่มีความปลอดภัยเพื่อให้เด็กนักเรียนเดินทาง
สำนักงานเขตนะครับ ในจังหวัด ที่เคารพนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสและเด็กและเยาวชน ที่จะได้มา ร่วมดูแลมาช่วยเหลือหลังจากในในส่วนที่เกิดเหตุนะครับวันนี้มามาอยู่ในความรับผิดชอบของคุณครูเรานะครับ ใน เด็กนักเรียนนะครับ การ หารถเหมารถจะเดินทางน่ะ อาจจะไม่ทัน โปรแกรมตาราง ในข้อสัญญาสัญญาข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบอะไรข้อแนะนำนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ครับก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่าน
มัธยมที่สามสิบหกนะคะที่ได้ กล่าวเปิดงานนะคะ ลำดับเรื่องของการให้ทางผู้บริหารนะคะซึ่งประกอบไปด้วย เชิญเลยค่ะเอาคุณครูก็ได้ค่ะเชิญทางหน้าเลยจ้ะ อ่าที่มาแทนผจญนะคะได้มีนโยบายกับคณะทำงานว่าวิธีการเลือกรถครูจะอธิบายต่อลำดับต่อไปนะคะลำดับต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปนะคะถ้างั้นขอเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะแล้วก็ดำเนินการกิจกรรมต่อเนื่อง จะขอความร่วมมือค่ะท่านผู้บริหารร่วมกับ ผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสิบแปดแห่งค่ะลงความร่วมมือให้มีความปลอดภัยเมื่อก่อนเราทำกับท้องถิ่นไปละเนาะกับส่วนงานราชการทีนี้เราก็จะเราอยากขยายความร่วมมือแบบนี้ค่ะเหมือนกับที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าวันนี้